แต่เฉพาะผู้สูงอายุที่ปวด
กล้ามเนื้อไหล่ด้านหลัง จับยางยืดพาดเข่าทั้งสองข้าง ดึงยางยืดไปด้านหลังช้าๆจนสุด
ด้วยไม่ต้องไปซื้อของแขกเลยพี่ แค่นี้ออกข้างบนออกข้างล่าง ใส่ยาง
ทำซ้ำช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง
มันก็จะลดการ น้อยขึ้นสองสามรอบ ไม่ ไม่
กล้ามเนื้องอข้อศอก นำยางยืดสอดใต้ต้นขาทั้งสองข้าง หงายฝ่ามือจับยางยืด
แล้วเขาบอกว่ายาเรา
งอข้อศอกทั้งสองข้างจนสุดช้าๆ
มา นั่นคนก็เลย ใช่ไหม แล้วมันก็เลยจะไปหาที่ตรวจหาที่ตรวจ ที่จะมีใบ
ทำซ้ำช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง
ไม่ได้มีสารตะกั่วไม่ได้มีอะไรเลย ก็เขาไม่ได้รับของให้ที่สำหรับ พวกมือสั่นสาบพวกนี้ที่ ถูกต้อง
กล้ามเนื้อเหยียดข้อศอก พาดยางยืดผ่านลำตัวด้านหลัง เฉียงจากซ้ายไปขวา มือซ้ายจับยางยืดไว้ตรงเอวซ้าย มือขวาจับยางยืด และงอข้อศอกขึ้นชี้เพดาน
รัชดาภรณ์ เกษมประสิทธิ์สุขครับ
มือขวาดึงยางยืดขึ้นช้าๆ จนข้อศอกเหยียดตรง
เฮ้ยเจ๊ก็ใช้ตลอด
งอข้อศอกขวาลงช้าๆ กลับสู่ท่าเริ่มต้น
ไปแจกเพื่อนๆที่ที่ทานกับ
ทำซ้ำช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง
ไปส่งที่สารพี แล้วก็แต่พี่อะกินประจำถ้าสมมติพี่กินไปสามวันพี่ไม่หาย พี่ต้องตรวจแล้วเพราะกระเพาะพี่มีปัญหาแล้ว
แล้วสลับทำอีกข้าง ห้าถึงสิบ ครั้งเช่นกัน
มันเป็นสมุนไพรช่วย ฉุกเฉิน เออ ฉุกเฉิน
กล้ามเนื้อกระดกข้อเท้า ผูกยางยืดเป็นวงกลม คล้องข้อเท้าทั้งสองข้าง เท้าซ้ายเหยียบยางยืด เท้าขวากระดกขึ้นช้าๆจนสุด โดยส้นเท้าไม่ลอยจากพื้น ทำซ้ำช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง
ได้ได้
คุณสมจิตค่
แล้วสลับทำอีกข้าง ห้าถึงสิบ ครั้งเช่นกัน กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ผูกยางยืดเป็นวงกลม คล้องข้อเท้าทั้งสองข้าง เตะขาขวาขึ้นช้าๆจนสุด ทำซ้ำช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง แล้วสลับทำอีกข้าง ห้าถึงสิบ ครั้งเช่นกัน กล้ามเนื้อข้อสะโพกหน้า ผูกยางยืดเป็นวงกลม คล้องข้อเข่าทั้งสองข้าง ยกเข่าขวาขึ้นช้าๆจนสุดเท่าที่ทำได้ ลำตัวตรง ไม่เอนไปด้านหลัง ทำซ้ำช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง แล้วสลับทำอีกข้าง ห้าถึงสิบ ครั้งเช่นกัน กล้ามเนื้อข้อสะโพกข้าง ผูกยางยืดเป็นวงกลม นำยางยืดคล้องข้อเข่าทั้งสองข้าง กางเข่าขวาออกจนสุดเท่าที่ทำได้ โดยที่เข่าซ้ายอยู่กับที่ ค่อยๆหุบเข่า
เชิญคุณดวงใจเปรมานนท์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเบรกกิจกรรมชั่วคราวก่อนนะคะ เดี๋ยวดีเจมาแล้วเราจะมีออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันประมาณห้านาทีนะคะ ใครลุกยืนไหวลุก ใครลุกยืนไม่ไหวก็นั่งทำได้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับกำลังกายในผู้สูงวัยกันนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
เราจะมีผู้ชายเสื้อสีม่วงนะคะ เป็นต้นแบบให้เราในการทำตามเขาได้นะคะ ใครยืนไหวยืน ใครยืนไม่ไหวลุกนั่งกันนั่งได้นะคะ
อ่ายืนไหวยืนได้เลยนะคะ
ใครอยากลุกนั่งได้นะคะ
ท่าแรกสวัสดีค่ะ ท่าต่อไปยักไหล่นะคะ ซ้ายก่อนขวา ด้านซ้ายซ้ายซ้ายนะคะ สลับได้เลย ท่าต่อไปดูตูมบัวบาน ท่าต่อไปท่ากระทงไม้ ค่อยๆ ท่าต่อไปไข่ลูกลงค่ะ ซ้ายก่อนนะคะ ท่าปกติ ท่าต่อไปท่านกขมิ้นนะคะ ต่อไปรำไทยค่ะ ท่าต่อไปเตรียมชกมวยค่ะ ท่าต่อไปแจกเรือนะคะทำข้างซ้ายก่อน ทำข้างละสองครั้ง ท่าต่อไปเหวี่ยงแขนค่ะ ข้างซ้ายก่อนนะคะ ข้างละสี่ครั้งค่ะ ค่ะ โอเคท่าต่อไปท่าดำน้ำนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะท่าท้องฟ้าค่ะ ช้าๆได้เลย เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมคะ ถ้าเหนื่อยหนูให้นั่งพักก่อน ได้ยินเสียงคนบ่นว่าเหนื่อย ห้าทีตอนเช้าเหนื่อยไหมคะ <laughs> เราเราใส่มาสเราใส่มาส อ่า เราใส่มาสอาจจะเหนื่อยได้เพราะเราใส่มาสเนาะสถานที่อาจจะไม่ได้โปร่งพอนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลากันประมาณสิบนาทีนะคะพัชนกนะพยาบาลคุยเรื่องสุขภาพกันนิดนึงนะคะ วันนี้ทุกคนไปนั่งตรงนี้แล้วก็คือเป็นทุกคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองนะคะ หนูถามนิดนึง วันนี้เราคุยกันเรื่องหลักสามอสองสหนึ่งฟเคยได้ยินไหมคะพี่ อุ้ยทุกคนส่ายหน้าหมดเลย สามอสองสหนึ่งฟเป็นหลักง่ายๆในการดูแลสุขภาพของเราเองนะคะเพื่อลดโรคต่างๆที่เกิดในผู้สูงวัยได้นะคะก็สามอออ่างเมื่อกี้เราเจออ่างที่หนึ่งไปแล้วเรื่องอะไรนะคะ ออกกำลังกายออกกำลังกายในผู้สูงวัยเขาบอกว่าต้องขยับ แค่ขยับถ้าออกกำลังกายแต่ขยับก็ต้องมีระยะเวลาขยับด้วยเหมือนกันนะคะเราควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยครั้งละกี่นาทีนะคะพี่ เขาบอกว่าขอสักสามสิบนาทีนะคะเฉลี่ยที่หนึ่งให้ได้ประมาณห้าวัน ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะคะออกกำลังกายขยับขยับร่างกายอย่างเมื่อกี้เราใช้เวลาไปกี่นาทีนะคะพี่ ทุกคนเดาได้ไหม เมื่อกี้นี้ที่เรา ห้านาที เพิ่งห้านาทีเองเป็นยังไงคะ ยังเหนื่อยอยู่อย่างที่หนูบอกแหละค่ะว่าเราปิดม้าออกกำลังกายนะถ้าเราอยู่ที่บ้านหาที่โล่งๆสบายๆนะคะเปิดมาร์ออกได้นะออกกำลังกายนิดนึงนะคะออกกำลังกายในผู้สูงวัยจะมีหลายแบบมาก อันเมื่อกี้คือคล้ายๆยืดเหยียดธรรมดาทั่วไปนะคะจริงๆแล้วออกกำลังกายผู้สูงวัยเนี่ยเราเน้นเป็นเรื่องของการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อด้วย อ่ามวลกล้ามเนื้อสำคัญสำหรับเราไหมคะ เอาที่ทำอะไรอะคะพี่มวลกล้ามเนื้อ
ทำให้ หลักแน่น
ไม่หลักแรงจริงๆเรากลัวเรื่องหกล้มในผู้สูงวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีกล้ามเนื้อขาเยอะๆออกกำลังกายให้แข็งแรงนะเราลดเรื่องการหกล้มได้นะคะออกกำลังกายก็มีหลายแบบล่ะสมมติการเดินเป็นเรื่องที่ดีบ้างเหมือนกันมันจะเพิ่มให้ร่างกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะคะถ้าเพิ่มมวลกล้ามเนื้อคือเพิ่มแรงต้านต่างๆยกตัวอย่างเช่นถ้าท่อนแขนก็มีการยกขวดน้ำนะคะในผู้สูงวัยไม่ต้องยกขวดน้ำหนักมากนะท่อนขาก็จะมีเรื่องของยางยืดก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามีวิดีโอให้เยอะมากของที่นี่นะคะพี่ใครมาที่นี่แล้วเคย add ไลน์หรือยังหรือ ไลน์ที่เข้าคลินิกของเรานะคะแล้วเข้าไปที่หมวดออกกำลังกายในผู้สูงวัยออกกำลังกายเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะเข้าไปดูได้เลยนะคะมันจะประมาณสักสิบสิบห้านาทีนะคะทำไปหลายอย่างหน่อยออกกำลังกายเพิ่มแรงบีบมือใครเคยเจอนักกายภาพเราแล้วบ้างฝึกเรื่องแรงบีบมือ ทุกคนเคย test แรงบีบมือไหมคะ ทุกคนเคย test แรงบีบมือไหมคะอาจารย์ขอถามนิดนึง เคยไหม
ไม่เป็นเรื่องเป็นราว
เอ้ยพี่ทุกคนเคยผ่านโต๊ะข้างหน้าไหมคะโต๊ะข้างหน้าคลินิก โต๊ะข้างหน้าคลินิกจะมีเครื่องหนึ่งที่เราให้เราเอามือค่ะบีบสองครั้ง อันนั้นเป็นการทดสอบเรื่องแรงบีบมือนะคะว่าเรามากไปน้อยไปหรือเปล่านะในผู้หญิงเราจะขอประมาณสักสิบแปดนะคะเลขสิบแปดทุกคนเคยว่าอาจจะลืมมาครั้งแรกต้องถูกจับวัดหมดเลยหนึ่งปีถูกจับวัดมาถ้าใครแรงบีบมือตัวนี้ตกเราจะส่งเข้าห้องเบอร์หกห้องเบอร์หกจะเป็นนักกายภาพของเราฝึกเรื่องออกกำลังกายเพิ่มแรงบีบมือทำไมต้องมีแรงบีบมือกันดีๆหน่อยคะอันที่หนึ่งถ้าเราจะล้มขึ้นมานะมันช่วยดึงช่วยจับช่วยล้างให้เราอ่ะไม่บาดเจ็บได้นะคะอันที่สองถ้าพี่มีแรงจับช้อนกินข้าวได้เองตรงนี้มันก็ช่วยเราได้นะมีแรงจับดินสอเขียนหนังสือได้นะคะถ้าใครไม่เคยผ่านห้องเบอร์หกที่นี่มีวิดีโอใน YouTube เหมือนกันเลยเข้าไปเลยค่ะออกกำลังกายเพิ่มแรงบีบมือนะยกตัวอย่างเช่นเขาเอายางวงมาให้เรา ที่มือขยับอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มแรงบีบมือได้นะคะ ที่บ้านเรามีตัวหนีบไม้หนีบผ้านะใหญ่ๆ จับเลยหนีบ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ละนิ้วหนีบได้เหมือนกันนะคะ มันต้องมีแรงต้านนิดนึงใช้ตัวหนีบช่วยได้ อันนี้มีวิดีโอให้ทำเลย พี่สามารถเข้าไปทำได้ของที่นี่นะกายภาพเราคุณหมอเราทำไว้หลายวิดีโอมากนะคะ ออกการในผู้สูงวัยเนี่ยเอาอ่างที่หนึ่งละ เอาอ่างที่สองอะไรนะคะพี่ อาหารใช่ค่ะ การจัดการอาหารนะ อาหารต้องกินให้ครบห้าหมู่นะคะ เราต้องกินตั้งแต่ผักเนื้อสัตว์เนาะต่างๆให้ครบนะคะ แป้งก็ยังทานได้อยู่เหมือนกันนะคะ เนื้อสัตว์จำเป็นในผู้สูงวัยไหมคะพี่ จำเป็นมากนะคะ ในการคุยเรื่องสร้างมวลกล้ามเนื้อต้องกินเนื้อสัตว์เพื่อให้กินโปรตีน ให้เรามีการสร้างมวลกล้ามเนื้อได้นะคะ เรากินโปรตีนที่ไม่ติดมันนะ พวกไข่ขาวต่างๆ ต้มต่างๆทานได้นะคะ ผักก็ต้องทานเหมือนกัน เราจะต้องกินผักอย่างน้อยวันหนึ่งประมาณกี่ฝ่ามือคะเนี่ยหนึ่งฝ่ามือเท่ากับหนึ่งกำปั้น เขาแนะนำว่าควรบริโภคผักวันหนึ่งสักประมาณกี่ฝ่ามือขึ้นไปใครทราบบ้างนะคะ พี่จีทราบพี่จีทราบไหม นักโภชนาการหนูบอกว่าประมาณห้าฝ่ามือขึ้นไปอ่าหนึ่งฝ่ามือเท่ากับหนึ่งกำปั้น ควรบริโภคผักและผลไม้รวมกันอย่างน้อยเนี่ยห้าฝ่ามือขึ้นไปนะคะ ผักและผลไม้ขอเน้นไปที่ผักมากกว่าผลไม้นะคะ เพราะว่าผลไม้มันหวานนะ ถ้าเรามีความเสี่ยงโรคเบาหวานก็ให้ระวังนิดนึงเหมือนกันอ่ะแล้วยังไงมันคือประมาณหนึ่งฝ่ามือหนึ่งกำปั้นล่ะหนูมีตัวอย่าง อันนี้ นี่นะคะ ตัวอย่างของประมาณหนึ่งฝ่ามือหนึ่งกำปั้นนะอันนี้เป็นบรอกโคลีนะคะ ถ้าเรากินกระหล่ำดอกแล้วก็ประมาณนี้เหมือนกัน ประมาณหนึ่งฝ่ามือก็คือหนึ่งกำปั้นหนึ่งทัพพี ถ้าเรากินเป็นตัวข้าวโพดอ่อน ก็ประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งฝ่ามือหนึ่งกำปั้นประมาณนี้ ก็แนะนำว่า แล้วถ้าเป็นผลไม้ล่ะ ส้ม ส้มไซส์นี้ เราจะให้ประมาณ หนึ่งฝ่ามือหนึ่งกำปั้นนะคะ ถ้าเป็นเงาะเราให้ประมาณแค่สี่ลูกพอนะ มันค่อนข้างหวานนะคะ อย่างที่บอกว่าเราทานผักกันประมาณห้าส่วน ต่อหนึ่งวัน เน้นที่ผักมากกว่าผลไม้นะคะ เราจะประมาณนี้ผักผลไม้โปรตีนต่างๆทานได้หมด เรื่องของออกกำลังกาย เรื่องของอาหาร อที่สามนะคะพี่ออะไรดีอที่สาม เรามีสามอ ใช่ค่ะนี่ใครพูดแล้วการจัดการด้านอารมณ์นะคะ การจัดการอารมณ์หมายความว่าเราควรจะอารมณ์ที่แจ่มใสนะคะ ไม่เครียดไม่โกรธไม่กังวลมากจนเกินไปนะคะ การจัดการอารมณ์สำคัญมากในผู้สูงวัยนะคะ ความเครียดทำให้เกิดปัญหาตามมาหลายๆโรคเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หากิจกรรมพิเศษทำนะคะ ของที่นี่เรามีบริการเหมือนกัน ท่านใดถ้ารู้สึกว่าเราจัดการเรื่องอารมณ์ไม่ได้เลย มีความเครียดในเรื่องต่างๆนะคะ เรามีทั้งหมดหกทีมที่นี่ เราจะมีทีมคุณหมอทีมพยาบาล เรามีทีมนักสังคมนะคะ ถ้าท่านคิดว่าเมื่อไหร่รู้สึกว่าการจัดการอารมณ์เราไม่ไหวละ มีปัญหาหลายๆอย่างสามารถแจ้งเราได้นะ แล้วมาเจอนักสังคมเราคุยเรื่องการวางแผนชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พยาบาลหมอนะสังคมโภชนาการกายภาพเภสัชกรช่วยกันดูแลเราที่นี่เหมือนกันนะคะอ่ะสามอละทุกคนเริ่มมองไปละถึงคิวฉันนัดตรวจหรือยังนะคะยังยังเขาจะเรียกคนที่มาใหม่กับคนที่ประเมินสุขภาพหนึ่งปีนะคะท่านที่รอแพทย์ตรวจยังไม่เรียกเพราะว่าคุณหมอยังไม่มานะคะอ่ะสามอ ต่อไปสองสอสองสอค่ะ เราควรเลี่ยงอะไรบ้างคะสองสอพี่ผู้ชายต้องช่วยพยาบาลตอบละ สองสอเราควรเลี่ยงอะไรบ้างนะคะพี่ ไม่สูบอะไรดีคะไม่สูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่สอแรกไม่สูบบุหรี่นะคะลดเลี่ยงงดการสูบบุหรี่นะคะ อันนี้สำคัญมากนะเออ <laughs> อันนี้สองสุราที่รู้เลยถ้าถ้าถ้าบุหรี่มามันต้องสุราตามมานะลดงดบุหรี่